การที่ดูแลพ่อแม่นั้นเป็นบุญใหญ่นะ แล้วถ้ารู้จักวางใจให้ถูกมันก็คือ การเห็นบทเรียนของชีวิตที่ดีที่สุดอันหนึ่งเลย ตอนเราไม่สบายเด็กๆพ่อแม่ไม่เคยบ่นเลยนะ รถฉี่รถอะไรก็ไม่บ่นเลย เรา ร้องไห้โยเยอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ไม่บ่น พอถึงวาระนี้นะใจเราไม่ยอมรับแล้ว เรารู้สึกพ่อแม่โยเยอะไรเงี้ย เนี่ยมองย้อนกลับข้างนะ เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราจะรู้เลย แม่ก็ไม่ได้เป็นอยากเป็นอย่างนี้ แต่มันถึงเวลาธาตุขันธ์มันเป็นก็ต้องเป็นนะ ร่างกายลำบากจิตใจลำบากนะ เราเห็นบทเรียน ต่อไปร่างกายเราก็อาจจะลำบากอย่างนี้ แต่จิตใจเราจะต้องไม่ลำบาก มีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไว้